ปิดเทอมแล้วเว้ย
พูดทำไมใช่ไหม
งั้นมึงกับกูแฟร์ๆมาจีบกันคนละวัน มึงวันคู่ กูวันขี้
นั่นไงลิง นี่ก็ลิง
ลิงอะไร
ลิงจักจัก
มอไซค์คันนี้ซ้อนได้แค่คนเดียว รับเฉพาะคนรู้ใจ
พี่ตีคะพี่ตีมาเมืองไทยเป็นครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงคะ
ใครว่าเขามาครั้งแรกล่ะ เขามาสมุยกับเสม็ดไปเลยอย่ะ
นี่โอเล็กฉันสัมภาษณ์พี่ตีตีอยู่นะฉันไม่ได้สัมภาษณ์แก
แล้วแกถามภาษาไทยอ่ะ เขาจะฟังออกไหมล่ะ อีโง่
อยู่ไหนแล้วรออยู่นะ
อยู่ประจวบแล้ว What's your name?
อ๋อ อ้อย อ้อย
No เฮ้ย
เฮ้ยโจ้ คืนนี้ฉันมีโปรเจกต์ฉลองสอบเสร็จสนใจบ้าง
กูกำลังมีความรักว่ะ ใครคือผู้หญิงที่โชคดีคนนั้นวะ
หรอ
ซีเหรอ ทำอะไรอยู่อ่ะ
ขี้อยู่
เหรอเราซื้อข้าวหลามมาฝาก เจ้าเนี้ยอร่อยที่สุดเลยนะ
อะไรของแกโจ้ไม่เอา
เฮ้ยแกไม่ต้องเกรงใจเว้ยเราซื้อมาฝาก
โจ้ อย่าทำงี้เลยว่ะ ฉันว่ามันไม่ work หรอก
อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น อย่างน้อยฉัน
นี่มึงโกงกูอีกแล้วเหรอวะ
รู้และเข้าใจ
กูไม่มีสิทธิ์กูไม่ใช่พระเอก
เธอรักคือความสุข
Why don't you go with me?
และมีความหมายมากมายจริงๆ
นานา ขอเบอร์เธอหน่อยดิ
อ่ะ เอามือถือมาดิ
โทรไปจีบทุกวันเลยได้ปะ
ฉันมีลูกมีผัวแล้วนะยะ
เฮ้ย อีแก่ที่ไหนเนี่ย
อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร